เรียนถามในวันที่ สิบแปด ต่อ สิบเก้า นะคะ ถ้าพลเอกสนธิเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนั้น จะเลือกวิธีการเจรจาหรือหรือจะเลือกวิธีการเดียวกับนายกคะนั่นคือรอยต่อของวันเลยนะคะ
เข้าใจฮะนี่ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้เอานโยบายของพรรคมาให้ฟังอันนึงก็คือว่าถ้าเป็นเราเนี่ย
ค่ะ
จะต้องไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรง แต่จะทำอย่างไรก็ต้องดูกันว่ามันจะมันจะไปเจรจาไปพูดไปคุยวิธีการใดดีที่สุด
ค่ะ ท่านมองถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยไหมคะว่าไหนๆก็มาเส้นทางการเมืองแล้ว แล้วก็มีนโยบายชัดเจนแล้ว น่าจะเป็นวันใดวันหนึ่งที่ขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
สิ่งเหล่านี้เรื่องของการเมืองเนี่ยนะมันต้องมองกันตรงไหนนะครับมองกันที่ประชาชนให้ความรักความศรัทธาเชื่อถืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย การที่เดินไปสู่เก้าตำแหน่งอย่างนั้นเนี่ยพรรคการเมืองของเราเนี่ยมันใหญ่เพียงพอที่จะเป็นพรรคนำในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่ อันนี้คิดได้แค่นี้ก็พอว่าพรรคมาตุภูมิคงไปไม่ถึง นะครับเราเป็นพรรคเล็กๆที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะขายความคิด ขายแนวทางเพื่อทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีสังคมที่ดีมีความรักมีความสามัคคีมีการพัฒนาเราเดิมเด็กเราคิดแค่นี้ไปก่อนนะครับยังไม่คิดไกลไปถึงตรงนี้
ค่ะ แต่เขาบอกกันว่าจริงๆแล้วมาตุภูมิถ้าเอาใจคนที่อยู่มาตุภูมิไม่ได้มีแค่สามนี่คะ
มันอะไรก็แล้วแต่การเมืองคือการเมืองนะการเมืองของนักการเมืองคือการเมืองของเขา
ค่ะ
นั้นวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดคนคนคนละเรื่องกันเอาว่าวันนี้ให้มันดีที่สุดก็แล้วกัน
ค่ะเมื่อไหร่พลเอกสนธิจะใช้ตำแหน่งว่าเป็นหัวหน้าพรรคมาตุภูมิค่ะ
มันอยู่ที่การเราเรารอให้สถานการณ์ ของของการเมืองมันเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราถึงจะเข้าไปสู่ตรงจุดตรงนั้นฝ่ายรัฐบาลก็ทำอยู่
ค่ะ พลเอกสนธิได้คาดการณ์เบื้องต้นไหมคะว่ารัฐบาลหลังจากปรับครม.แล้วนะคะจะอยู่ได้นานที่สุดเนี่ยถึงถึงสักกี่เดือนหรือครบวาระเลยคะ
ครับ มันมันอันนี้คงตอบยากนะฮะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เอ่อผมผมมองดูในกรุงเทพจากการเลือกตั้งสกสขเมื่อคืนนี้เนี่ย มีแนวโน้มว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีมีความชื่นชมมีความชื่นชอบของประชาชนเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
รัฐบาลก็จะต้องไปคิดว่าการเดินไปข้างหน้าความได้เปรียบตัวเนี้ยมันจะได้เปรียบมากขึ้นหรือว่าการหรือว่ามันจะเริ่มลดลงอันนี้รัฐบาลต้องเอาไปคิดแล้วถ้าเผื่อว่าได้เปรียบรัฐบาลก็จะต้องพยายามทำให้มันได้เปรียบมากที่สุด
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันอยู่ในสภาวะที่จะต้องตัดสินใจอันนี้ก็ก็แล้วแต่รัฐบาลก็ต้องคิดนะครับ
ค่ะ
การจะยุบ หรือลาออกหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลต้องดูความความได้เปรียบของของการเลือกตั้งในคราวหน้าเป็นหลัก
อืมเป็นเสียงที่ได้เห็นภาพคนเมืองนะคะในการสะท้อนถึงพรรคพรรคแกนนำรัฐบาลแต่ในอีกทางหนึ่งท่านท่านคาดว่าเสียงที่สะท้อนออกมาเมื่อวานนี้กับเสียงคนอื่นๆทั่วประเทศในหลายๆภาคทุกๆจังหวัดเนี่ยนะคะจะออกมาในแนวเดียวกันไหมคะ
ครับ ครับ มันมันก็มีส่วนเป็นแนวโน้มอันหนึ่งนะฮะเป็นแนวโน้มหนึ่งที่ว่ามันมันน่าจะจับตามองได้ในแนวทางนั้นเหมือนกัน
ค่ะการที่มาตุภูมิมาร่วมรัฐบาล แอบถามเบื้องหลังค่ะ
ครับ
ว่าคุยกันนานแค่ไหนคะกว่าจะมาถึงวันนี้
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยพอผมผมก็มองอย่างที่ว่าไงว่าตัวเลขของของทางฝ่ายรัฐบาลเองมันมีเพียงพอไหมกับการที่พรรค พรรคเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะฮะถอนออกไปเนี่ยมันมีเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่แล้วจะกลับเข้ามาเท่าไหร่อันนี้รัฐบาลจะต้องต้องประคองตัวเลขตัวนี้เอาไว้ให้ได้เปรียบให้มากที่สุด
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมดาก็พยายามที่จะหาตรงไหนที่จะไปกันได้
ค่ะ
อันนี้พรรคมาตุภูมิเนี่ยเราเป็นพรรคที่จะไม่มีความขัดแย้งกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนซีกไหนเราเราจะไม่แม้กระทั่งสีใดๆเราก็จะไม่เราจะอยู่ตรงกลางๆเพราะว่าสังคมไทยมันอยู่ในสภาวะที่มีความแตกแยกอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาความเป็นกลางหาทำอย่างไรที่จะให้คนที่กำลังขาดที่พึ่งเนี่ยให้เป็นที่พึ่งได้นั้นพรรคมาตุภูมิจะไปอยู่ตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ความขัดแย้งทางสังคมไม่ว่าจะเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางทางสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและแม้กระทั่ง ความแตกต่างของของของความไม่เป็นกลางเนี่ยเราใช้มันมันเป็นกลางให้ได้นี่ในในนโยบายหลักของพรรคจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ทางรัฐบาลเนี่ยใครเป็นคนมาคุยกับพล.เอกสนธิคะเรื่องของการร่วมรัฐบาล
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคณะทำงานของมันอยู่นะครับคณะทำงานอยู่ฉะนั้นตรงนี้ตัวเราเองเนี่ยคงคงจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
คณะคณะกรรมการในการประสานงานของเขาเขาต้องว่ากันไป
เขาแอบเกี้ยวพรรคมาตุภูมิมานานหรือยังคะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่ว่าไงว่าพรรคมาตุภูมิกับทุกพรรคเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่
ค่ะ
นะครับ
การการมาของพรรคมาตุภูมิคราวนี้เมื่อสักครู่นี้ในรายการก็แอบแซวไปนิดนึงนะคะบอกว่าเอ๊ะจริงๆถ้าดูเฉพาะในชื่อของมาตุภูมิเนี่ยสามที่นั่ง
ครับ ครับ
แต่การได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ไม่ธรรมดานะคะท่าน
ครับ
ต้องมีความสนิทสนมหรือว่าสนิทชิดเชื้อหรืออย่างน้อยคือน่าจะมีอะไรที่เห็นไปในทางเดียวกันอย่างหนักแน่นกับพรรคแกนนำอย่างประชาธิปัตย์สิ่งนั้นคืออะไรคะ
ผมผมว่ามันเป็นเรื่องของ เพราะปกติแล้วพรรคมาตุภูมิอย่างที่ผมเรียนนะพรรคมาตุภูมิเนี่ยเป็นพรรคที่วิวัฒนาการมาจากพรรคเก่าแก่
ค่ะ
นะครับอันนี้ฉะนั้นความสัมพันธ์กับทุกพรรคความสัมพันธ์กับนักการเมืองอดีตนี่ผมถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตั้งแต่อดีต
อืม
นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้จะทำอะไรนี่มันง่ายไปหมดนะครับ
ในในส่วนของการมาร่วมคราวนี้มีการตกลงกับรัฐบาลไว้ไหมคะว่า นอกเหนือจากตำแหน่งที่อาจารย์มั่นได้เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วเนี่ยนะคะพรรคมาตุภูมิอยากจะมีบทบาทแบบไหนในการร่วมรัฐบาลคะ
อ่าฮะ ครับ เราเราคงไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นนะฮะว่าเรามีส่วนเข้าไปร่วมเนี่ยอย่างที่ผมผมเรียนไปตอนต้นว่า ในคณะกรรมการเรามองว่าการที่เข้าไปร่วมกับไม่ร่วมเนี่ยอะไรมันดีกว่ากัน
อืม
นะเรามีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นั้นมองว่าข้อดีเนี่ยมันมีเยอะเราถึงหันเข้ามาร่วมกับรัฐบาล
ค่ะจริงๆพรรคมาตุภูมิมีการวางบทบาทของตัวเองไหมคะเพราะเนื่องจากคนมองประธานที่ปรึกษาพรรคอย่างพล.เอกสนธิก็เลยมองว่าเอ๊ะพรรคมาตุภูมิต้องการสร้างจุดแข็งในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่าคะ
ครับ คงคงไม่ใช่แหละครับเพราะว่าเราเนี่ยนักการเมืองเนี่ยมันจะไปโฟกัสลงไปตรงจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
มันจะต้องทั้งประเทศนะครับเรามองนะครับขณะนี้มองว่าทางอีสานเนี่ยซึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องสังคมความแตกแยกปัญหาเรื่องของความยากจน ปัญหาเรื่องความเรื่องภัยแล้งอะไรต่างๆพวกนี้เราก็มองเราถือเป็นโฟกัสหลักที่เราต้องหันกลับไปมองตรงนู้นมากกว่าที่อื่น
อืม
นะครับในส่วนปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยเราเห็นปัญหาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากระบวนการแก้แก้อย่างไรถึงจะให้เป็นไปตามครรลองของมันนะครับเพียงแต่ว่าให้การการกำกับดูแลนะให้มันมีเอกภาพตอนนั้นเองภาคใต้เนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราต้องต้องต้องอดรนทำใจนะครับในการแก้ปัญหาเท่านั้นเอง
อย่างที่ท่านบอกถ้าถ้าท่านมองว่าไม่ยากเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านให้คะแนนรัฐบาลในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมา ผ่านเกณฑ์ไหมคะ
คือคือเรื่องของสถานการณ์เนี่ยนะฮะมันจะอ่อน จะดีขึ้นหรือจะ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 เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เพราะเราต้องเราต้องมองหลายอย่างนะครับต้องมองหลายอย่างมองทั้งฝ่ายเราเนี่ยทำมันเข้มแข็งมากขึ้นทำดีมากขึ้นนะฝ่ายโน้นกำลังจะเสียเปรียบมากขึ้นบางทีก็ต้องใช้ความรุนแรงขึ้นมาซ้อนกันขึ้นมาเพื่อแก้ภาพของเขาเพื่อสร้างความนิยมของประชาชนให้กับทางผู้ก่อความไม่สงบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีวิธีการต้องต้องดูฮะต้องดูหลายๆภาพพร้อมๆกัน
ค่ะแหมคุณผู้ชมคะเป็นการวิจารณ์ที่ใจดีมากนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าพลเอกสนธินะคะหลังจากที่ท่านเกษียณจากการเป็นนายทหารระดับสูงเป็น หลายคนอาจจะสงสัยที่เรามานั่งคุยกันนะคะว่านี่คือบ้านพักรับรองในกรมทหารราบที่สิบเอ็ด ทำไมเราเห็นพลเอกสนธิในบ้านหลังนี้คะ
คือคือ เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งปกติแล้วเอ่อก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟัง
ค่ะ
ความจริงบ้านบ้านลักษณะเนี้ยเป็นบ้านที่ เมื่อสมัยก่อนใครเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกก็จะสร้างไว้เป็นบ้านของห้าเสือ
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมามันมีสามหลัง นะครับตอนที่ใกล้ๆเกษียณก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ผมจะสร้างให้อีกหลังหนึ่งนะ นะครับแล้วก็หมายถึงว่าเงินหลวงนะครับไม่ใช่เงินผม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเงินหลวง
ค่ะ
ก็มาสร้างให้แต่ว่าขออาศัยอยู่ไปก่อนจนกว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองมันจะสงบเรียบร้อยแล้วผมถึงจะออกก็ขอขอน้องเขาอยู่ก็ทำรายงานขอกองทัพบกว่าขออาศัยอยู่หน่อย
ค่ะ
จริงๆแล้วบ้านเนี่ยมันมีห้าหลังก็จริงอยู่ข้างๆนี้สองหลังยังไม่มีคนอยู่ในเวลานี้ปล่อยให้รกอยู่นะฮะเพราะนั้นผมก็ถือว่าผมก็มาช่วยดูแลพื้นที่แถวๆนี้ให้เกิดความความดูสวยดี
ค่ะ ค่ะ ท่านหมายความว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่ในบ้านในกรมทหารราบที่สิบเอ็ดอย่างที่เราทราบท่านอยู่หลังอื่นนะคะ
ครับครับ
ที่บอกว่าสถานการณ์การเมืองแบบนี้หมายถึงว่าแม้แต่ตัวอดีตผบทบก็ก็อาจจะมีความเสี่ยงเหรอคะ
คือคือเราก็ต้องระวังตัวเราอะนะฮะระวังตัวเราจะทำอะไรให้มันมีความความสบายเอาไว้เถอะนะครับไม่ใช่มันสบายหมายความว่าให้เรามีชีวิตที่ความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมตัวต้องระวังนะครับไม่ใช่กลัวแล้วประชาชนจะไม่กลัวหรือนะครับแต่ผมมันมีเงื่อนไขเยอะกว่าคนอื่นนะนะ
ค่ะ เรียนถามปิดท้ายค่ะเมื่อสักครู่นี้ถามถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับจำนวนเก้าอี้ในสภาแต่ว่าอย่างหนึ่งถ้าท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างชัดเจนหรือว่ามีบทบาทมากกว่านี้ในมาตุภูมิเนี่ยนะคะ
ครับ
ตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีที่เหมาะสมกับ มุมมองของท่านและการทำงานของท่านคือตำแหน่งไหนคะ
เอ่อ เราพูดกันในหลักการเลยนะ
ค่ะ
บ้านเมืองเราเนี่ยมันมันมีข้อจำกัดหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา ผมว่าใครจะไปเป็นนักการเมืองต้องมีความรู้นะ
ค่ะ
ถ้าจะให้ผมไปทำงานกระทรวงการคลังกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงเศรษฐกิจผมว่าผมคงไม่แน่ใจว่าผมจะทำให้มันดีหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
จะไปฝืนรับเข้าไป นะครับแล้วทำให้บ้านเมืองมันเสียหายนะ ดังนั้นถ้าเกิดผมจะเป็นผมจะทำผมจะทำในสิ่งที่ผมถนัด
นั่นคือ
อะไรก็ได้ครับเพราะผมเรียนมาหลายๆเรื่องนะ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะกลาโหมใช่ไหมคะ
ผมทำได้ทุกเรื่องนะครับ
ค่ะ เราน่าจะเห็นบทบาทท่านได้มากกว่านี้นะคะหลังจากที่หลายๆสิ่งนิ่งมากขึ้นแล้วก็จังหวะจะโคนของการเข้าสู่การเมืองลึกขึ้นนะคะเพราะว่าจากการที่คุยกับท่านพล.เอกสนธิเบื้องหลังถือว่าท่านท่านวางตัวเว้นระยะห่างพอสมควรกับกับสิ่งที่เกิดความวุ่นวายทางการเมืองหลังจากนี้ถ้าทุกอย่างนิ่งเรียบเราน่าจะเห็นบทบาทท่านมากกว่านี้และดิฉันจะกลับมาคุยกับท่านอีกครั้งซึ่งอาจจะไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะเช้าวันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ